สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พาเข้าป่าทามครับ มื้อนี้มาหาสมุนไพรแล้วก็ พามาพบ พามาชมดอกไม้ป่าครับพี่น้องสวยงามครับ ดอกอินถหวาครับ เป็นดอกไม้ในป่าทามด้วยครับ สวยงามครับ เป็นดอกพุดน้ำชนิดหนึ่งครับ ดอกอินถหวาครับ เขาจะมาเกิดในป่าทามหรือป่าน้ำท่วมครับพี่น้องครับ สวยงามก็ออกดอกสวยงามเต็มธงเลยครับ ลักษณะใบของ คล้ายๆพุดดอกพุดชนิดหนึ่งครับพี่น้องครับ ลักษณะใบของต้นดอกอินถหวาครับ ก็คือพุดชนิดหนึ่งครับ เขาเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ที่ใส่ทำฟืนแล้วก็ ใส่ทำด้ามหนังสติ๊กนะครับ พี่น้องมาแต่โบราณครับพี่น้องครับ ดอกสวยงามครับ เป็นไม้เนื้อแข็งเหนียวครับ พี่น้องคล้ายๆกันกับไม้อัน ไม้กันเก่าครับ ไม้ของเขาแข็งครับ นี่ก็เป็นสมุนไพรเฉพาะถิ่นครับ พี่น้องครับ ยอพญาไม้ครับ พบเฉพาะในนครพนมครับ เป็นไม้ เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังกระตุ้นกำหนักครับ พบเฉพาะที่นครพนมครับ ในป่าบุงป่าทามครับ สวยงามครับ ใบด่างพร้อมครับ
อันนี้จะเป็นพันธุ์เขียว
นี่ก็เป็นดอกหญ้าชนิดหนึ่งครับ พี่น้องสวยงามครับมาดูล่ะ เป็นดอกไม้ในป่าทามครับ ผมยังค้นหาสรรพคุณของเขาบ่เจอครับ พี่น้องครับ ดอกสวยงามครับ ผู้ใดรู้จักสรรพคุณก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อครับ เด้อ ดอกสวยงามครับ เป็นหญ้า ที่ในป่าบุงป่าทามครับ สวยงาม เต็มป่าเลยครับ ครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik ก็พามารู้จักดอกไม้ป่าครับ ดอกอินถหวาหรือว่าดอกพุดน้ำชนิดหนึ่งครับพี่น้องครับ เป็นดอกไม้ที่ไม่เนื้อเหนียวเนื้อแข็งครับพี่น้องครับ ที่เป็นดอกไม้ป่าทามครับ กำลังสวยออกดอกสวยงามครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ อย่าลืมกดติดตามให้ ติ๊กในด้วยจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ วันนี้สวัสดีครับ